อันซูฟาติหักทุกความเชื่อเมื่อมาไบร์ทตัน
ผมต้องมาฝึกกับมหาเทพเวนเบกเพื่อกลับไปเป็นเบอร์หนึ่งของบาร์ซ่าให้ได้
ฟาติไม่ได้กล่าวไว้ เอาจริงดิจารย์ยังเหวอเลย ไบร์ทตันเอ็งมันแน่นัก ได้อันซูฟาติไปเล่นให้เฉยเลยเว้ย ตัวนี้ไม่ธรรมดานะจารย์บอกเลย บาซ่าเคยอยากให้มาเป็นตัวแทนเมสซี่เลยนะ สัญญาส่วนตัวที่ผูกกับบาซ่าก็ยาวถึง สองพันยี่สิบเจ็ด ที่มันเวอร์ก็คือค่าฉีกสัญญาฟาดไป หนึ่งพัน ล้าน ถึงจะง้างใจบาซ่าได้ เป็นการค้าแข้งต่างแดนของฟาติเลย ไอ้น้องคงจะงงงๆไม่น้อย อยู่ๆก็ต้องย้ายเมือง ย้ายประเทศซะงั้น ข่าวว่าฟาติพอรู้ว่าจะย้ายไปอิงแลนด์ชั่วคราว ฟาติถึงกับร้องไห้เลยนะ เพราะไม่เคยจากบ้านไปไกลขนาดนี้ บาซ่าปล่อยฟาติไปเก็บประสบการณ์อันแสนล้ำค่าที่พรีเมียร์ลีก เพราะหลังๆฟาติก็เริ่มตัน และเจ็บบ่อย ฟอร์มไม่ค่อยประติดประต่อ ทำพลาดหลายครั้งแบบหน้าเขกะโหลก คว้าโอกาสทองไว้ไม่ได้หลายครั้ง ความเชื่อใจมันก็เบาบางลงเป็นเรื่องช่วยไม่ได้ อยู่กับทีมนี้ก็ไม่ค่อยเดินหน้า ทั้งที่ก่อนนี้ฟาติถูกคาดหวังสูงมาก เคยเอามาเทียบมวยกับวินิซิอุจูเนียร์มาแล้วว่าจะวัดบั้งกันได้ อีกเหตุผลหนึ่งบาซ่าก็ต้องการเคลียร์เงินให้โล่ง เพราะปีนี้การเสริมทัพต้องเทพแข่งกับเรอัลมาดริด เห็นว่าจะสอยเจ้าเฟลิกซ์เข้ามาอีกคนหลังปล่อยฟาติไป โดยสื่อระบุว่าเดอะแซบี้กุนซือไบรตันกลิ้งไปคุยกับฟาติด้วยตัวเอง พร้อมยืนยันว่าจะเข้ามามีบทบาทสำคัญภายในทีมแน่นอน แต่ก็คิดว่าต้องสำรองมิโตมะไปก่อน หรือไม่ก็ต้องโยกตำแหน่งเบอร์สิบ มันอาจจะใหญ่ไปอยู่ไบรตันไปก่อน เพื่อนร่วมรุ่นขนองกันทั้งนั้น ไบรตันจะได้ตัวฟาติมาใช้ปีหนึ่ง แต่ไม่มีออปชั่นให้ซื้อขาดนะ ฟาติจะยังได้โอกาสกลับไปพิสูจน์ตัวเองอีกครั้ง ดูจากวันที่ไปถึงอังกฤษแล้วนะแห้งเลย ไม่ค่อยจอยเลย ฟาติเอ ไบรตันน่าเชียร์จัดเลยว่าปีนี้ถึงเกมรุกมันตีแน่นอน แม่งกลัวที่ไหนละทีมใหญ่